Random Clip ของวันนี้นะคะ คือตั้ง topic เอาไว้ค่ะว่า เออ เราจะทำยังไงดีให้เราอะหลุดจากบ่วงกรรม บ่วงเวร กรรมที่ว่าก็คือหมายถึงทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีกับคนใน อดีตที่มีประเด็นในลักษณะนี้นะคะ เพราะว่า แม่หมอหยิบยก issue เนี้ยมาจากการที่ลูกดวงดูดวงส่วนตัวกันนั่นแหละค่ะ บางคนก็จะมีประเด็นเหมือนกับว่าอยากให้คนเก่ากลับมานะจะกลับมาเมื่อไหร่ บางคนก็บอกไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย แม่หมอเลยเอา choice เนี้ยมาเป็น topic ในวันนี้นะคะว่าเราจะทำยังไงให้เราหลุดจากบ่วงเวรบ่วงกรรม ทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดีอะไรต่างๆที่เรามีต่อเขา เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเราจะทำดีกับเขาจนทุกอย่างแล้ว คือมันเสียใจจริงแต่เราไม่เสียดายเลย เพราะเราไม่เคยทำอะไรไม่ดีในลักษณะนี้นะคะสามใบนี้ที่ได้มาเนี่ย เทพพระอังคารท้าวเวสสุวรรณและท้าววิรูปักษ์แม่หมอบอกเลยค่ะว่าหลุดไม่พ้นน่ะบ่วงตรงนี้ตราบใดที่ยังมีอยู่นะ เพราะว่าเทพพระอังคารมันทดแทนตัวเขาค่ะ หมายถึงว่าถ้าคุณหนีหายไปจากชีวิตของเขาอ่ะเขาจะตามหาคุณเขาจะทำทุกอย่างเลยนะ คือนักรบนักบู๊เลยจะทำทุกอย่างเพื่อให้ตามให้คุณกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์นี้ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยเป็นในลักษณะที่ว่าอาจจะมีการร้องขอจากคนคนนี้ก็ได้ค่ะกับท้าวเวสสุวรรณนะว่าขอให้ความสัมพันธ์นี้อย่าจบอย่าหาย หรืออีกความหมายหนึ่งก็คืออาจจะหมายถึงว่า เราอะยังไม่หมดภาระกับเขาจริงๆ ภาระทางใจ ภาระทางกาย ภาระบ่วงเวรบ่วงกรรม ลักษณะนี้นะคะท้าววิรูปักษ์ขึ้นมาจะเป็นกรรมเรื่องของการเงินนะ